ผัวเฮงซวยอย่างมึงน่ะถ้ากูรู้มึงเฮงซวยขนาดนี้กูไม่เอามึงมาทำผัวเลยบิ๊ก
เฮ้ยมันจะเฮ้ยจะไปแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูยังด่าไม่จบ เดี๋ยวให้ด่าก่อนพี่พัก
ยังมีคำด่าอีกเหรอ
เออทำไม
มากไปแล้วนะ
นี่ไอ้เบลตีสี่ตีห้ามาโทรหาใครนักหนาโทรหาแม่มึงเหรอฮะ
ทำไมแม่ไงแม่ชวนไปทำตักบาตรตอนเช้า
โอ้
แม่ควรกู
ใช่ไม่รู้เดี๋ยววนมาเรื่องกูอีกไม่ยุ่งหรอก
มึงจะมากแล้วนะเฮ้ยมากแล้วนะแม่ทูลหัว
ทำไม กูจะเลิกกับมึง
อย่าให้ต้องขึ้นอย่าให้ต้องใช้กำลัง
อ๋อทำไม
ไม่ต้องห้ามพ่อนะลูกไม่ต้องห้ามพี่
มึงเก่ง มึงเก่งเหรอถ้ามึงเก่งใช่ไหมมา
เอาสิ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงเก่งใช่ไหม
เฮ้ยกูก็พอตัวเฮ้ย
มึงเอามาสิมาสิมามึงลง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 มาเอามาสิมา
อ่ะกูลงอยู่แล้วลงอยู่แล้วลงอยู่
มึงขึ้นมาไอ้บิ๊ก
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องสองผัวเมียไปตั้งคณะใหม่ไป เห็นเขายืนกันไหมเนี่ย
มาลง ลงมาลงมาลงมา
ทำไม
ลงมาเก่งไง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 
อ๋อ เออกูเก่งมาก
เตะแล้ว
ทำไม
เฮ้ยแล้ว
ทำไม ทำไม มา
เอาที่ล่ะ
พี่เพคะ
ฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
โอ้เสด็จแม่ไปใส่ถ่านซะก่อน
ค่อยๆคุย
ช้าแล้วเกินไปใช้ถ่านก่อน
นี่ หูหลุดขนาดนี้ให้เย็นอีกเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
มึงตอบกูเหรอฮะดี
เออกูจับมึงแหละ กูหมั่นไส้มานานแล้ว
ข้าวของพังเสียหายเนี่ยฮะ
ซื้อใหม่ดิเมียมึงรวยไม่ใช่เหรอฮะ
เมียกูคนไหนอะ
ทำไม
เมียมึงอ่ะเจ๊โจ๊กอ่ะ ขายเพชรอ่ะ
ยิบหาย
ไปให้เมียมึงเอามาใส่แล้วโอ้ยไหม
นั่นเมียคนแรกกู
คนแรก
มากแล้วนะตบมากแล้วนะอวดคนเหรอ
ไม่มากมันน้อยไปนะจ๊ะ
อวดคนเหรออวดคนเหรอ
นี่
ค่อยๆพูดค่อยๆ
โอ้โห หูบังหูเนี่ยบังหูเนี่ย อีดี
เ
บ้า
ทำไม
ออ
กูไม่ไหวแล้วนะ
ทำไม กูไม่กลัวหรอกผัวไม่ใช่พ่อกู
อ๋อ นี่มึงพูดขนาดนี้เหรอฮะมึงพูดขนาดนี้เหรอฮะ
เออเอาสิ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  เอาสิเอาสิ
นึกไม่กล้านึกไม่กล้านึกไม่กล้า
ไม่ได้ด้วยแล้วแพ้ซะด้วย
แอนมาแล้วก็มีคนเนี่ย
ปากดิ
มีคนมาช่วยใช่ไหม
เออ
มันต้องแก้พวกมึงโอ้
นี่ ถ้าวันนี้
เรื่องตึงตัง
เลิกกันแล้วใช่ไหม
เออ
จังออก
งั้น เราได้เห็นดีกันแน่
เออกูเลิกกันไปเลย
ใจทุกคนมากเลย
เออ
เออ
กูเลิก